นวลลมลงพื้น
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ
ตอนนี้บรรยากาศสดๆครับ
ถวายหลวงพ่อ นะครับพี่น้องครับ
ซุปตากำลังออกหน้าเวที
สาธุบุญครับ
ไอ้เหลียวไปจำผิด ว่ามันได้บีมาน้ำหอแดงๆกันดอก
เมื่อเจ้าสิไป
สิมาซื้อบีคือกันบ่
กับพ่อ เข้าใจ
บี
เหตุผลอยู่ลา ได้ข้าวขนองกล่องสุขเสียงฟ้า คนที่นาลากลายเป็นโต เมื่อเจ้าไปดี นั้นเจ็บสำได้กันใจทนเอาจบแบบเท่
เอาแบงหน้าปะ
ยินดีรับเอา หน้าที่รักกันคือลมเจ้าจาก
คนไหลครับพี่น้อง
จบแบบเท่ ยินดีรับ น้องจากเขา
อันนี้ครับ
คือได้แพ้
เพิ่นเก็บเงินเขาวัด
ผู้แทนส่งเธอดีใจกับเธอให้เย็นให้สุขจบแบบเท่
ต้องไอ้
ไปแบบ
นี่เองเนี่ยบ่ได้แพ้เนี่ย
แม่นอายสุข
เห็นบ่
หัวใจ
อันนี้เพิ่นอันนี้หลวงพ่อเพิ่นให้
ผู้ ดีใจกับเธอให้เย็นให้สุข
ครับ หลวงพ่อเขาเงินเขาวัด
จบแบบเท่ๆไปแบบ แม่นอายสิกลุ้ม หัวใจ สำนัก ร่ำรวยร่ำรวยน้ำกันครับ เสียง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 
สาวนายุคใหม่หัวใจสตรี
ห่วย
เจ้ารู้ไหมบ่าว
มาแตะใสเย็บ
ลงมนต์เพลงล้อ หรือคนกระจอกยังใจ หมอ
ได้บุญครับคุณแม่ได้บุญหลายๆครับ
บ้านคนไหลแต่พี่น้อง
จะทุ่มเทใจให้บ่าวสตรี
อันมาคือเสิร์ชคือแห่สิงโตแต่เดี๋ยวนี้แม่นยังบ่ได้
บ่แม่นแห่สิงโตแล้ว
ผู้ใด แม่นยังล่ะ
แห่ลิง
โอ้ พ่อแม่บ่เห็น
แต่จริงจริง
จับติดตามทาง YouTube เนาะคุณแม่เนาะ
โอ้ยหาเวท
ขอบคุณหลายๆครับลำลำรวยๆอยู่ดีไม่แห้ง
เอาหน้ามา
สาธุบุญให้เกื้อกูลหนุนคำนะครับลำลำรวยๆเงินทุกบาททุกสตางค์เขาวัดบ้านเฮาครับ
ว่ามันน้องบี อันนี้น้องสี
เอานะครับประชาสัมพันธ์นะครับจากนะครับท่านพระครูนะครับ
ไป ไปเรื่อยๆ
4 มีนาคมครับพบกับประถมบันเทิงศิลป์อยู่วัดบ้านเราอยู่เด้อพี่น้องนะ ครับ4 มีนาคมครับอาจจะเป็นงานบุญพเวทเนาะนะครับสาวน้อยแพงนี่ครับเชื่อว่าสัปดาห์นี้ท่านเรามีความสุขกันแล้วกันครับทุกใจหัวใจทุกดวงโบยนะครับแล้วก็ฝากผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ของโจครับประพันธ์โดยพี่เพชรสหรัฐเช่นเก่าเหมือนเดิมครับจบลงไปผลงานเพลงจบแบบเท่ๆประมาณช่วงกลางเดือนมีนาคมสิปล่อยเพลงใหม่ผลงานเพลงจบแบบโอเทครับฝากไว้ด้วยครับ
มาขึ้นผู้งามแท้ ฝรั่งก็มาฟังลำ
นี่ตั้งแต่เท่นี่ตั้งแต่เท่
แต่วันนี้จบแบบโอเทแล้วก็มืออื่นมือฮื้อนี่ซิงเกิลใหม่ของสุขสายใยครับก่อนเขาบุญบอ อ่ะฮะ เอาลองเพลงไหนกันลองโอ้ลองเพลงไหนกันดังโอ้คือบอกให้กำลังใจดีเลยคุณแม่เอาช่วงนี้ครับ
เอา ไม่ยังอีกใช่ไหม ใช่ได้ๆเขาถึงเรียก
มนต์หมอลำสาวน้อยเดือดความพัก
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
เดือดความคิดหอดครับ จบจากคำคืนนี้อย่าลืมคิดหอดสาวน้อยคิดหอดน้องโจครับฝากไว้แล้วเพลงนี้กันแล้วกันกับช่วงร้องเพลงเพื่อการกุศลครับหัวใจคิดหอดครับ
โอ้มวนเว้ย
ผลงานเฮียเล็กผลงานวัสโยรวมมือประสานอาการลาบเมืองอุบลคนมีผลงานให้ความสงสาร กับลุงโลด เพชรพงษ์ ชัย ขอบคุณเราใจหลายพี่น้องว่า อันนี้มันลูกๆนะแม่เด้อพี่ใส่กับพันแม่เด้อคนละคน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 
ไอ้ที่ผู้สาวครับ
น้องเอ้ยบัดนี้รายการเพลงกระจบสิ้นคิดค่าใส่ข้างภาพ สาวน้อยเพชรบันแท่งแฟนได้จับเรื่องล่ำของคือห้า ปีนี้นักในท่านดีมาสั่งส่งผลงานให้เต็มที เปิดฉากแรกแต่หัวที่นับในท่านที่มาฝากตอบพระคุณทานทานผู้ฟัง ขอเสนอท่านในท้องเรื่อง สั่งท่องเงาะป่าเวอร์ชันสาวน้อยเพชรบันแพง ฉากแรกขอเดินทางมาถึงเมืองยศมน บ่หนาทีกับการใช้
ที่แรกมันก็นั่งเงียบๆเนาะ
รับบทเป็น
เด็กมากอะธรรมดา
พร้อมกับเมียน้อย ผู้สังซอยอแง ผู้เกิดเรื่องเกิดราวพนักจันทามอบหน้าที่ให้กับพี่เกียรพรเมืองยโสรับบทเป็นพนักจันทา ในนิทานท้องเรื่องสังทองก่อป่าพลม้วนกับทีมงานสาวน้อยบันแพงผู้ค่ะ
ฮะ อ่า
โอ้เสียงคนโสดเลยนะ
มา
ไม่มีคนส่งเสียงดัง โอ้ยน้องผมบางคนแล้วผู้หญิงกินเหล้ายังออกมาสายตาสอดสอดงามเลยเด้คนสวยน้องด้วยตาจ้องแนมเดี๋ยวก็แก้มนวลดังจะเพชรชายจะมาก็เป็นหัวเป็นอายใช่ขอเมาใช่ขอเมาสิขอเมาน้ำแน่ใช่ไรแต่สิกินเหล้ากินกินแล้วสิเต้นใส่เพลงงามตัวเองชีวิตเหมือนกันมันสิ ที่รินดื่มไม่เหล้าขาวที่รินดื่มไม่เหล้าขาวเธอถูกจะซักคุณชอบอะไรเบียร์สิงเบียร์ทักเบียร์ไทยคุณชอบอะไรขอให้คุณบอกมาโซดาหรือว่าเราผมดื่มจนดอกกินเหล้าบางๆกินเถิดกินเถิดน้องนางไม่ได้โอกาสบ้างเลยมาพบกันพันว่าพี่สาวคนนี้กินแม่แซ่บหลายแต่แม่ที่เห็นน้องเมา ตกลงรักคนเราผู้หญิงชอบเมาคอยที่เมาเรากันทั้งสองคน ใครจะว่าให้คนสวยหน้ามนเราไม่สนสองคนเรามองควร ไปเมืองนอกคนเกเร ดื่มเหล้าเมาเซ ข้าไม่งงทวน อายเด้จะคอยรับสวนไม่ให้เนื้อนวลลมลงเธอ ไอ้สิว่าเห็นเราเมาในบนนายใช่สิขอให้ไก่สิขอมันแต่งงานบอลอย่างชายสิมันดูแลใจบ่เวทนั้นสิหักสาวจอบสาวสายตามองพิศวาสธรรมชาติคนเราเกิดมาสู่นิสัยชีวิตชะตาแต่ผมนี่นะชอบนักเลงเมา ชาวกักเย็นก็กักตั้งหนึ่งพักก็40 ดีกรีผัวเมาเมียเมาสนุกดีก็มีความสุขีเพราะจิตใจตรงกันท่านกินเหล้าเมามาแห่งกวนก็เท่าใดได้ควรกินหน่อยใจลงดื่มสักกงยามมวนสันสันดื่มสักกงยามมวนสันสันจิตใจเฮาตรงกันสิดังบ่จะลืมแจง สิดังเมา จนลืมแจง ขอเสียงคนมาถึงเลขได้แล้ว งวดหน้าเอาไหม สาวบริสุทธิ์ส่งเสียงเลยล่ะ
สาวพี่น้องจ้า งานเทศกาลผ่านมา